ส่งมื้อเช้าวันที่ 5 ของการกินไข่กับกาแฟดำนะคะ วันนี้ ขอมีขนมปังโฮลวีตแล้วก็ผักสลัดคอสด้วยทำเป็นขนมปังแซนด์วิชไข่นะคะ โดยวิธีทำไข่ดาวน้ำไปดูวิธีทำไข่ดาวน้ำกันค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนิดนึง ให้น้ำเดือดแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ลดไฟลงนิดนึงค่ะ หมุนน้ำ เอาไข่ลง ความสุกนะคะ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆชอบเลยนะ ว่าจะเอาสุกประมาณไหนนะคะ อ๋อก็จะขอสุกนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวไปกินกับขนมปังเนาะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพอแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ